รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย
ก้าวสู่ สิบสอง ปี นีโอไลฟ์ ก้าวไกลสู่สากล
สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
ไปเที่ยวเมืองตากกันไหม ฉันจะเป็นไกด์นำเที่ยว อย่าลืมไม่ลงเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมบดินทร์ครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับผมพบกับเราเช่นเคยนะครับในรายการ
รัชกับดุ๊กออน
ทัวร์นะครับพามาไหนเนี่ยโค้งเยอะ
โค้งแล้วก็ต้องบีบแตร
ตลอดเลยทำไม
อันนี้เนี่ยเรากำลังทำซีรีส์จังหวัดตากกันอยู่แล้วตอนนี้เราก็จะขึ้นไปที่แม่สอดก่อนที่จะไปแม่สอดเนี่ยเราก็จะต้องมาถึงที่ศาลเจ้าพ่อพะวอก่อน
โอ้อะไรจะเป๊ะขนาดนี้ ทำไมเป๊ะจัง
จะดูข้อมูลมาแล้วก็ตรงนี้ถ้าไม่มีใครรู้จักนี่เฉยแล้วล่ะอาจารย์นี่แกล้งใช่ไหม เพราะว่าเจ้าพ่อเขาพะวอเนี่ยเป็นเจ้าพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเวลารถผ่านไปผ่านมาเนี่ยต้องบีบแตรทำความเคารพเขาไม่ได้ติดบีบแตรไล่กันต้องทำความเคารพเพื่อความ
เป็นความเชื่อเวลาผ่านศาล
ใช่
บีบแตรสามครั้งก็เหมือนไหว้สามทีอะไรอย่างนี้
แล้ววันนี้อาจารย์เตรียมใครเอาไว้อะแกล้งปลอมอยู่เนี่ย
<laughs> มีผู้รู้นะมาจากเชียงใหม่เลยบอกติดธุระอยู่เชียงใหม่แต่บินมาให้ข้อมูลเราเลยเนี่ย
โอ้โห
เป็นกรรมการผู้ก่อตั้งมูลนิธิและรองประธานมูลนิธิศาลพระวอนี่แหละครับคือคุณสมศักดิ์นะเดี๋ยวเขารออยู่ข้างในเดี๋ยวเราไปถามเลยพระวอคือใครประวัติของพระวอทำไมคนถึงกราบไหว้สักการะตลอดเลยนะครับถ้างั้นเดี๋ยวช่วงนี้ครับ
ช่วงนี้สนับสนุนรายการโดย
ก้าวสู่ สิบสอง ปี นีโอไลฟ์ ก้าวไกลสู่สากล
ดีโอจินโซแม็ก
สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
ครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กับคุณสมศักดิ์นะครับกรรมการผู้ก่อตั้งมูลนิธิและรองประธานมูลนิธิเจ้าพ่อพระวอนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะขอยาแก้เมาท่านนี้ ท่านใส่ชุดขาวเหมือนกันใช่เรานัดกันเอาไว้ก็เลยใส่ชุดขาว
แหมเป็นนี่ครีมอยู่คนเดียวถามพี่สมศักดิ์ก่อนครับ พระวอทำไมถึงเป็นพระพระวอครับไม่ใช่พระวอ
เจ้าพ่อพระวอไม่ใช่ครับไม่มีรอเรือพระก็คือพออาพระพระแปลว่าความจริงแล้วเป็นคำนำหน้านามของกะเหรี่ยงคือเหมือนในชื่อนาย
อ๋อ
พระวอ
พระวอก็คือนายวอ
นายวอ
แสดงว่าพระวอนี่เป็นกะเหรี่ยง
กะเหรี่ยงครับเป็นชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงปากกากยอ
อ๋อค่ะ
แล้วแล้วประวัติของท่านเป็นยังไงครับ
เจ้าพ่อพระวอเป็นนักรบ ผู้กล้าของในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ค่ะ
ท่านและไพร่พล จำนวนกว่าห้าร้อยคนเนี่ย
ค่ะ
คือประจำอยู่ที่ด่านแม่ละเมา
อยู่แถวๆนี้แหละคะแม่ละเมา
ที่ฮะแม่ละเมาก็คือด่านแม่ละเมาจะอยู่ฟากฝั่งของภูเขาลูกนี้ไป
อ๋อ
เนี่ยนะลูกหลังเนี่ย
ลูกนี้ครับพอดีปี สองพันสามร้อยสิบแปด
ค่ะ
นะฮะต้นปีเนี่ย พม่าเกิดกบฏมอญเป็นกบฏนะครับทัพพม่าเนี่ย ที่มาหยุดพักอยู่ตรงแม่น้ำตองยินเนี่ยกองทัพของท่านเป็นกองทัพเอ่อเป็นเป็นฝ่ายจรยุทธ์เป็นกองโจรเข้าสู้โจมตีทหารพม่า
ทำแบบพระเจ้าตากเลย
ครับผมทัพหน้าของพม่านี่ย่อยยับเลยนะครับ
เสียขวัญไปเลย
ครับผมท่านมาเสียก็ตรงที่ว่าทางทัพพม่าอ้อมด่านมาทางทิศตะวันออกกระหนาบ ตีกระหนาบฮะตะวันตกตะวันออกตี ท่านสู้ถึงแก่ชีวิตทุกท่านเลยณยุทธภูมิแห่งนี้
เห็นบอกว่าท่านเนี่ยคืออยู่ยงคงกระพันฟันไม่เข้าอะไรอย่างนี้
ของด่านแม่ละเมาเนี่ยส่วนมากเป็นผู้มีวิชาคม จะเป็นเป็นผู้ที่คงกระพันชาตรีนะครับ ฟันแทงไม่เข้าท่านสู้กับพม่าจนหมดกำลังนะครับหมดกำลังเสียชีวิต
ท่านหมดแรงไปเฉยๆ
หมดแรงเฉยๆครับสู้
ไม่ได้โดนฟงโดนฟันอะไรเลย
มีส่วนน้อยแค่นั้นเอง
ครับ
เดี๋ยวเราไปกราบท่านดีกว่านะครับในช่วงนี้ครับ
ช่วงนี้สนับสนุนรายการโดย
ก้าวสู่ สิบสอง ปี นีโอไลฟ์ ก้าวไกลสู่สากล
ดีโอจินโซแม็ก
สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
นี่เป็นกิจกรรมฝาผนังนะครับเรื่องราวของอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นการกรีธาทัพหลวงของอาแซวุนกี้นะครับ จำนวน สี่หมื่นห้าพัน คน
นี่สมเด็จพระเจ้าตากสิน
พระเจ้าตากสิน
ส่วนมากจะเป็นภาพของพระเจ้าตากสินแล้วนี้
ที่เป็นภาพเจ้าพ่อพะวอมีหนังสือให้กับม้าเร็วไปแจ้งไปแจ้งยังเมืองตากเมืองระแหง เมืองตามรายทางนะครับนี่เป็นภาพครั้งสุดท้ายของพระเจ้าพ่อพะวอ
แล้วพระเจ้าตากสินก็มาปราบได้หมดเลยใช่ไหมคะชนะใช่ไหมคะเดี๋ยวย้อนหาความรู้อีกนิดนึงตรงที่ทัพสี่หมื่นกว่าคนนะคะพอเขาพอเจอทัพของเจ้าพ่อพะวอแล้วปุ๊บก็เดินทางเดินทัพต่อเพื่อจะไปถึงตีเมืองตากจังหวัดตาก
ระแหงและกำแพงเพชร
แล้วตีได้ไหมคะ
ตีได้เพราะว่าหัวเมืองรายทางเพราะว่าตอนที่เจ้าพ่อพะวอท่านแจ้งไปเนี่ยปรากฏว่ามีทัพใหญ่มาอย่างเงี้ยกรมการเมืองแล้วพวกคณะพวกพวกเจ้าหน้าที่ทหารของไทยที่อยู่ตามเมืองรายทางหนีนะฮะ ช่วงนั้นไม่มีการต่อสู้มีแต่ที่พิษณุโลกนั่นเองที่ทัพของพม่าเข้าไปตี ทัพใหญ่ที่ต่อสู้กับพม่าโดยตรงก็คือเมืองพิษณุโลก
อ๋อ
เป็นไงรู้แล้วว่าประวัติของพระวอเป็นยังไง
ใช่ค่ะก็เต็มอิ่มกันเลยนะวันนี้
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่สมศักดิ์นะครับรองประธานมูลนิธิเจ้าพ่อพระวอมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ้าวแล้วเดี๋ยวท้ายรายการจะแจกอะไร
วันนี้ก็จะแจกเสื้อสยามธุรกิจเหมือนเดิมจากท่านดรนพรุตเวชกุลแล้วก็มอบเพียวเซนเต้เดครีมอีกหนึ่งขวดค่ะ
โอเคสำหรับผู้ที่ตอบคำถามถูก
ใช่ค่ะ
คำถามท้ายรายการนะครับพระในภาษากะเหรี่ยงแปลว่าอะไรพระนี่พอสระอะนะครับพอสระอะพระในภาษากะเหรี่ยง
แปลว่าอะไร
ก็ไก่ครับ
แปลว่านายค่ะ
ขอไข่ครับ
แปลว่านางสาวค่ะ
รีบตอบกันทาง
น่าจะเป็นนางสาวเนาะ <laughs> หรือเปล่าไม่รู้ค่ะ
รีบตอบมาทาง Facebook ของรัชกับดุ๊กออนทัวร์นะครับครับและต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะครับท่านผู้ว่าสุริยะนะครับและทีมงานทุกๆคนเลย
ใช่ค่ะที่ดูแลเราค่ะ
ครับและต้องขอขอบคุณสถานที่พักด้วยนะครับโรงแรมราชาบุรีบูติกนะครับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตากสำนักงานจังหวัดตาก
ค่ะ
และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักของเราครับ
ค่ะบริษัทนีโอไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลขายตรงของคนไทยค่ะ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับ
ร้านเสื้อผ้าสวยๆจากร้านเอ็กแซกและร้านคุณผิงค่ะ
นิตยสารลีเดอร์ไทม์
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เพียวเซนเต้ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากนีโอไลฟ์นะครับ True Move เอส สาม จี Plus iMobile เพราะเราเข้าใจ
นีโอทีวีสยามธุรกิจค่ะ
และกระทรวงมหาดไทยครับครับวันนี้เราสามคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะติดตามตอนต่อไปนะคะยังไม่จบนะคะซีรีส์จังหวัดตาก